เขา คิดถึงคุณบ้างหรือไม่ คุณและเขา มีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กันอย่างสูง เลยนะคะ เขา ทั้งคิดถึง ทั้งหลงไหล ทั้งคลั่งไคล้ ในเสน่หาของคุณเป็นอย่างมาก เขาอยากจะติดต่อ อยากจะพูดคุย อยากจะสื่อสาร อยากจะเห็นหน้าคุณแทบจะทุกวัน ในใจของเขามีแรงปรารถนา ที่อยากจะมีอะไรกับคุณ อยู่ ตลอด ในหัวและในความคิดของเขา รู้สึกว่าเขาพร้อมมากๆ พร้อมมากๆที่จะเจอคุณ ที่จะโอบกอดคุณ ที่จะมอบความสุขให้กับคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งที่แกร่ง เขาอยากจะพิชิตใจคุณ อยากจะได้ครอบครอง ทั้งตัวและหัวใจกันเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สมบูรณ์ เป็นความรู้สึก เป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างครบครัน ทั้งรัก ทั้งคิดถึง ทั้งคลั่งไคล้ และ อยากที่จะโอบกอด ครอบครองหัวใจ และครอบครองกายของคุณ อารมณ์ของเขาค่อนข้างที่จะพลุ่งพล่านมากๆ อาจารย์ขอเตือนนิดนึงนะคะ ว่า หากคุณทั้งสอง ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์เรื่อง 18 บวก ขอให้คุณ พยายามอย่าอยู่กับเขา2 ต่อ 2นะคะ เพราะว่าคุณ จะเสร็จโจรแน่ๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทั้งสอง มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ในเรื่อง 18 บวกกันแล้ว ก็คงจะ เจอกันในรอบหน้า คงจะไม่รอด เงื้อมมือเขาแน่นอนเลยนะคะ แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปค่ะ